ผลประโยชน์ทางทะเลของประเทศไทยมาจากกิจกรรมทางทะเลมูลค่ากว่า ยี่สิบสี่ ล้านล้านบาทต่อปี ซึ่งกำลังถูกคุกคามจากปัญหาในรูปแบบต่างๆ ทำให้เกิดมูลค่าความเสียหายมากกว่า หนึ่งจุดสี่แปด ล้านล้านบาทต่อปี หรือกว่าร้อยละ หกจุดสอง ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล หรือศรชล จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีฐานะเป็นส่วนราชการรูปแบบเฉพาะ ภายใต้สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาความมั่นคง และผลประโยชน์ของชาติทางทะเล มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล หรือผอ.ศรชล และมีผู้บัญชาการทหารเรือเป็นรองผู้อำนวยการศรชล มีเสนาธิการทหารเรือเป็นเลขาธิการศรชล บูรณาการกับหน่วยงานหลักประกอบด้วยกองทัพเรือ กรมเจ้าท่า กรมประมง กรมศุลกากร กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กองบังคับการตำรวจน้ำ และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีโครงสร้างการดำเนินงานทั้งในส่วนของส่วนอำนวยการและในระดับพื้นที่ มีศรชลภาคหนึ่งถึงสาม ในระดับจังหวัดชายทะเล มีศรชลจังหวัด รวมทั้งมีศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัด เป็นหน่วยงานขึ้นตรงต่อศรชลภาค ด้วยวิสัยทัศน์ที่ว่าเป็นหน่วยงานหลักในการบูรณาการการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลที่ได้รับการยอมรับในระดับภูมิภาคเพื่อความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนของประเทศชาติและประชาชน ศรชลมีหน้าที่และอำนาจตามมาตรา สิบเก้า และภารกิจตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งศรชลได้แบ่งประเภทภัยคุกคามทางทะเลเป็น เก้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง การช่วยเหลือผู้ประสบภัยและการกู้ภัย สอง การป้องกันการทำลายสิ่งแวดล้อมทางทะเล อนุรักษ์และจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางทะเล สาม การทำการประมงผิดกฎหมาย สี่ การค้ามนุษย์ การบังคับใช้แรงงานในทะเล ห้า การป้องกันการลักลอบขนยาเสพติด สินค้าผิดกฎหมาย อาวุธสงครามทางทะเล หก การขนส่งสินค้าผิดวัตถุประสงค์ และอาวุธที่มีอำนาจทำลายล้างสูงทางทะเล เจ็ด การกระทำเป็นโจรสลัดปล้นเรือ แปด การก่อการร้ายทางทะเล และ เก้า การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การเสริมสร้างความร่วมมือหน่วยงานทั้งภายในและต่างประเทศ เพื่อสร้างความร่วมมือให้บรรลุภารกิจด้านความมั่นคงและการรักษาผลประโยชน์ของชาติ การฝึกร่วมศรชลเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ภัยคุกคามทางทะเล การสร้างความตระหนักรู้ผลประโยชน์ของชาติทางทะเลให้กับทุกภาคส่วนร่วมกันรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล การบังคับใช้กฎหมายทางทะเลโดยการบูรณาการกับหน่วยบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นรูปธรรม การช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลเพื่อลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน การตรวจสอบประเมินแนวโน้มและรวบรวมสถิติภัยคุกคามทางทะเลโดยจากสถิติ ห้า ปีที่ผ่านมามีเหตุการณ์ทางทะเลที่เกิดขึ้นบ่อยได้แก่ หนึ่ง การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล สอง การทำประมงผิดกฎหมาย และ สาม การป้องกันการลักลอบขนยาเสพติด สินค้าผิดกฎหมาย อาวุธสงครามทางทะเล ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศรชลได้เข้าไปป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามทางทะเลในสถานการณ์ต่างๆ สี่ร้อยหกสิบสี่ เหตุการณ์ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรอบ หก เดือน ได้ดำเนินการไปแล้ว สองร้อยยี่สิบสอง เหตุการณ์ จากแผนปฏิบัติราชการศรชล ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้กำหนดกลยุทธ์ด้านต่างๆไว้ หก ด้าน ซึ่งมีแผนงานและโครงการที่สำคัญ และสอดคล้องกับกลยุทธ์หลักดังนี้ การก่อสร้างอาคารศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัด พี เอส ซี ซี การก่อสร้างอาคารศรชลภาค หนึ่ง ถึง สาม การพัฒนากลไกระบบตรวจการ เฝ้าตรวจ ติดตาม ควบคุมเรือ และพิสูจน์ทราบเป้าหมายต่างๆทางทะเล อาทิ การจัดหาระบบควบคุมการปฏิบัติ และติดตามสถานการณ์ทางทะเล หรือ ซี สอง การจัดหาฐานข้อมูลเรือ และระบบวิเคราะห์พฤติกรรมของเรือ การพัฒนาระบบศูนย์ยุทธการ และควบคุมการปฏิบัติงานศรชลภาค หนึ่ง ถึง สาม เป็นต้น การพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติการศรชล อาทิ การจัดหาเรือปฏิบัติการความเร็วสูงบริเวณชายฝั่ง โครงการจัดหาเรือกู้ภัย เป็นต้น การเสริมสร้างความร่วมมือ การเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมหน่วยยามฝั่งชาติอาเซียน อาเซียน Coast Guard Forum เอ ซี เอฟ สองพันยี่สิบห้า โดยเรียนเชิญนายกรัฐมนตรี ผู้อำนวยการศรชลเป็นประธานเปิดการประชุม การพัฒนาด้านองค์บุคคล การฝึกและการฝึกอบรม หนึ่ง การฝึกปฏิบัติการร่วมศรชลประจำปี โดยเรียนเชิญนายกรัฐมนตรี ผู้อำนวยการศรชลเป็นประธานตรวจเยี่ยมการฝึก สอง ความร่วมมือกับ Maritime Border Command Australia โดยการเข้าร่วมการฝึก Security Desktop Exercise และการอบรมหลักสูตรกฎหมายทะเล สาม การสร้างความร่วมมือกับ JUSMAG ไทย โดยเข้าร่วมการฝึกอบรมด้านระบบติดตามภาพสถานการณ์ในทะเล และการอบรมการบังคับใช้กฎหมายในทะเล สี่ การจัดการฝึกอบรมหลักสูตรการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลศรชล ข้อเสนอแนะระดับนโยบายของศรชลดังนี้ การแบ่งเขตการใช้ประโยชน์ทางทะเลของประเทศไทย ควรกำหนดเขตทางทะเล ขอบเขตการปฏิบัติงานของศรชลจังหวัดในแต่ละจังหวัดให้ชัดเจน การประกาศเขตพื้นที่สาธารณภัย เขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน โดยให้สามารถดำเนินการได้ และเป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลัง ควรจัดตั้งกลไกเจ้าภาพ เกี่ยวกับการจัดวางผังการใช้ประโยชน์ทางทะเลด้วยปัจจุบันมีหลายหน่วยงานที่ดำเนินการในการจัดวางผังการใช้ประโยชน์พื้นที่ทางทะเล เช่น การจัดทำ One Marine Chart ของศรชล การวางแผนเชิงพื้นที่ทางทะเลของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รวมทั้งเขตพื้นที่การปฏิบัติการทางทหารของกองทัพเรือ เป็นต้น รวมทั้งยังไม่มีหน่วยงานหลักในการอนุญาตการนำแท่นขุดเจาะที่หมดอายุการใช้งาน มาวางเป็นปะการังเทียม และการดูแลเรื่องการสร้างคอกหอยของภาคผู้ประกอบการ เพราะผลประโยชน์ของชาติมิได้จำกัดอยู่เพียงแค่บนผืนแผ่นดิน แต่ผลประโยชน์ของชาติไทยทางทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน ศรชลตระหนักในหน้าที่อันสำคัญยิ่ง และพร้อมจะรักษาไว้ด้วยการทุ่มเทสรรพกำลังอย่างเต็มศักยภาพของทุกหน่วยงานที่ร่วมบูรณาการเพื่อปกป้องและคุ้มครอง สมบัติที่ล้ำค่ายิ่งเพื่อความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนของประเทศไทยสืบไป